อยู่แล้ว น้องแก้วยังไม่เห็นใจบ้างเนี่ยแม่แม่
สองสามวันมานี้อากาศร้อนหนักมากนะคะแม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็เลยร้องเพลงร้อนจะตายอยู่แล้วค่ะที่ร้องไว้ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ให้ไทยบันเทิงฟังนะคะแซวดินฟ้าอากาศกันไปเลยก็ต้องบอกค่ะเสียงดีเหมือนเดิมที่ต้องร้องเพลงนี้ไม่ใช่อากาศร้อนอย่างเดียวนะคะแต่เพราะว่าแม่ผ่องค่ะเห็นมีคนนำเพลงนี้ไปประกอบวิดีโอเล่นน้ำในคลองแล้วก็เล่นสาดน้ำสงกรานต์ก็ดีใจนะคะที่คนยังรู้จักยังใช้เพลงเก่าอยู่ค่ะ แม่ผ่องมาร่วมงานรดน้ำขอพรที่จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแทบทุกปีนะคะเพราะว่าเป็นโอกาสดีค่ะได้มาพบลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็แฟนเพลงที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนอกจากนี้ค่ะยังมีอาวินัยพันธุรักษ์พ่อชัยเมืองสิงห์ที่มาร่วมเกือบทุกปีเช่นกันนะคะบอกว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาประเพณีไทยเอาไว้ค่ะ
วันนี้ศิลปินแห่งชาติโอ้โหหลายหลายสิบท่านเลยแล้วก็ผู้ติดตามแล้วก็ ท่านที่ เป็นแฟนคลับก็ตามมา มารดน้ำตามประเพณีวันนี้ว่า ในเทศกาลต่างๆเนี่ยคือคนได้มาพบกันหนุ่มสาวได้มาพบกันรู้จักกันนะครับแล้วก็มาแสดงความเคารพมาอวยพรให้ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ได้รู้จักหน้าค่าตากันได้คุยกันถูกคอกันถูกอัธยาศัยกันซึ่งถือว่าเป็นกุศโลบายที่ มีมีมีผลนะครับทางด้านสังคมครับ
ขอให้ทุกคนรักษา ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของ ไทยเราไว้ให้นานแต่นาน แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าได้ป่วย ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ร่ำแต่รวยอย่าตกอับ และอย่าอับจนจากหัวใจแท้จริงจากชายบางสิ่งด้วยจริงใจครับ
วันนี้ก็ได้มารดน้ำดำหัวประเพณีของไทยขอฝากความรักความคิดถึงไปยังประชาชนทั่วทุกภูมิภาคที่ท่านเคยให้กำลังใจกับผ่องศรีมาตลอดชีวิต นะคะขอวันสงกรานต์ปีใหม่ของไทยให้ครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่อาซิมอาซออาเฮียอากูพี่น้องภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานจงพบแต่สิ่งดีๆและมีความสุขนะคะ
อีกท่านค่ะที่ตั้งใจมาร่วมงานรดน้ำขอพรศิลปินแห่งชาติก็คือแม่ครูคนดังสายนาฏศิลป์ไทยค่ะแม่รจนาพวงประยงนะคะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ถามว่าแม่เนี่ยเหนื่อยไหมเพราะว่าเห็นยังไปสอนอยู่เลยแล้วก็ไปร่วมแสดงโขนด้วยแม่รจนาบอกนะคะตอนนี้เข้าวัย แปดสิบสาม ปีแล้วค่ะแต่แรงยังมีอยู่ความจำยังดีค่ะก็ยังอยากทำงานด้านศิลปะวัฒนธรรมต่อไปนะคะ ส่วนที่มารดน้ำขอพรในฐานะศิลปินแห่งชาติเป็นปีแรกคือครูสลาคุณาวุฒิค่ะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปีพศ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ครูสลาเนี่ยบอกว่ารู้สึกมีความสุขนะคะได้มาพบครูบาอาจารย์หลายสาขาแล้วก็ดีใจที่ยังเห็นท่านแข็งแรงค่ะ
วันนั้นเป็นวันที่ดีใจที่สุดแล้วอายเหมือนกันเพราะสองข้างเนี่ยที่ฉากอ่ะมีแต่หน้าเด็กๆมาลุมกันแล้วเสียงทุกคนแม่เล็กสู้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 แม่เล็กสู้สู้เนี่ยมันเป็นกำลังใจแล้วก็ผ่านไปได้ดีแต่นี้บุคลิกแม่เนี่ย ถึงจะเป็นนางโขนเนี่ยแต่แม่เป็นคนลำเร็วอ่ะ ก็กลัวว่าเข้าจะยืนให้เด็กบอกแม่วันนี้เป็นโขนนะไม่ใช่ละครนอกนะมันก็ยิ่งได้กำลังใจ แต่บอกเลยนะอยากเล่นต่อไม่อยากหยุด
ที่ดีใจมากก็คือว่ายังเห็นครูบาอาจารย์ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับซึ่งท่านเป็นผู้มีคุณูปการ ต่องานด้านวัฒนธรรมงานด้านศิลปะ นะครับในหน้าร้อนเรามีเทศกาลซึ่งถือว่าเปิดโอกาสให้คนได้ได้รดน้ำกันนี่มันเป็นเรื่องที่เย็นในหัวใจอยู่แล้วครูก็อยากให้มันเย็นทั้งชีวิตด้วยนะครับแต่อีกน้ำอย่างหนึ่งที่อยากให้ส่งกันทุกวันก็คือน้ำใจ นะครับอยากให้คนไทยได้ส่งน้ำใจให้กันทุกวัน ไม่เฉพาะในเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นแต่อยากให้ส่งน้ำใจให้กับ คนตัวเองให้กับคนในครอบครัวและคนที่เรารักและก็ส่งให้กับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศให้อยู่กันอย่างมีความสุขครับ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ นอกจากงานรดน้ำขอพรแล้วเหล่าศิลปินแห่งชาติได้มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ ที่องค์การยูเนสโกประกาศให้สงกรานต์ในประเทศไทย ประเพณีปีใหม่ไทย ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่ะ และก็ยังย้ำนะคะ ไม่ใช่แค่วันสงกรานต์แต่นี่คือเดือนสงกรานต์ค่ะ และสำหรับแม่ผ่องศรีวรนุชนะคะ เราได้ยินเสียงหวานๆไปเมื่อกี้แล้ว ถ้าใครอยากฟังสดๆค่ะ สามารถไปฟังได้ในคอนเสิร์ตสารพันลั่นทุ่งบางเขน สงกรานต์บ้านฉ่ำลั่นทุ่งวัดอินทราวาส เสาร์นี้แล้วค่ะ สิบสาม เมษายนนะคะ แม่เนี่ยจะมาร้องเพลงให้ฟังกันที่วัดอินทราวาส หรือว่าอีกชื่อหนึ่งวัดประดู่ตลิ่งชัน กรุงเทพมหานครค่ะ ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ